แล้วเขาก็ใช้ตัวอื่นที่เจอแอลกอฮอล์เอยพาราเบนเอยแล้วมันกระตุ้นให้หน้าเขาคล้ำขึ้นหรือเป็นฝ้าขึ้นทุกวันอะมากหรือน้อยแตกต่างกันไปการถูกกระตุ้นในการสร้างแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน เช่นบางคนเจอแสงแดดประจำบางคนระคายเคืองจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทุกวัน เช่นน้ำหอมคืออย่างที่บอกการที่เขาไม่ได้ใช้ของแบบครบถ้วนนะคะมันก็ไม่มีทางที่ใช้ครีมY8แล้วมันจะหาย เพราะว่ามันจะเจอสิ่งที่กระตุ้นอยู่ตลอดเวลา รวมถึงฮอร์โมนที่ผิดปกติของเขาแล้วเขาควบคุมไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาหายช้าลงเหมือนกัน โรคประจำตัวที่ส่งผลอย่างที่บอกเมื่อกี้พวกโรคกันชักอะไรพวกนี้เนาะ พวกนี้ก็ส่งผลให้ค่ะ การรักษาพวกนี้มันช้าลงน้อยลง การรักษาที่ดีแต่ไม่ได้รับการปกป้องที่ดีร่วมด้วย ซึ่งถ้าไปคลินิก จริงๆอ่ะเขาจะบอกว่าอย่างที่บอกอะเนาะงดออกบ้านเอ่ยกันแดดเอ่ยอะไรพวกนี้ต้องถือนะคะ อายุที่มากขึ้นก็มีผลด้วยเหมือนกัน มีผลตั้งแต่การผลัดเซลล์ผิวที่ช้าลง การสร้างเซลล์ผิวใหม่ที่ช้าลง รวมถึงอนุมูลอิสระที่มันมากขึ้น อันนี้ก็จะส่งผลให้การรักษาฝ้า มันใช้เวลานานมากกว่าปกติ